โอ้ เอาแล้ว อู้ อู้ ค่อยๆ มาลูก ค่อยๆ มาเด้อ อู้ สวัสดีจ้า ตุ้มแพรวพาเพลินจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมาซีดเบ็ดหน้าดินคือเก่าจ้า หมายเก่าหมายเดิมของเฮา มากับพี่ตุ้มค่ะ พี่ตุ้มกำลังปั่นเหยื่ออยู่
ครับ ส่งเหยื่ออยู่ครับ
<laughs> เมื่อคืนฝนตกเนาะจ้า พื้นที่อาจจะเฉอะแฉะนิดนึง ลงเบ็ดสี่คันค่ะ ลงเบ็ดสี่คันเนาะ อีกคันหนึ่งพี่ตุ้มว่าจะเอาไว้ตีปลาตอง เถียงนาน้อยเฮาก็บ่ทันได้สมบูรณ์แบบปานใด ขออนุญาตเตรียมเบ็ดก่อนจ้า ไว้มาลุ้นนำกันเนาะ โอ้โห โอ้ เดี๋ยว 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 เขากำลังดูดเหยื่ออยู่หรือเปล่า ลุ้นไปนำกันจ้า อีแดงน้อยของเฮา สองหลังเลยจ้า หลังแดงกับหลังเขียว เอาเลย อู้ ปลายแป้งบ่ ปลาหยังเฮาก็เอาอย่างเดียว ติดเบ็ดเฮาเอาเลย <laughs> เออ แต้มแรกของเฮา
แต้มแรกครับ แต่เช้าเลยนะครับ กินลงไปบ่ทันได้พอข้าว มันๆ ครับ เช้านี้
จ้า มันๆ มันๆ ป๊าดมืดมาแล้วจ้า ฝนเมตตาตกห้ำหัวเฮาแท้พี่ โอ
บ่รอดแน่นอน
้
โอ้ยยังเขามีกระตอบหน่อยอยู่ หลบฝนได้อยู่
มีกระต๊อบมีโฮมอยู่เนาะ ตกแฮงๆค่อยว่ากันจ้า ลุ้นไปนำกันต่อเลย
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเนาะครับ แต่ว่าหั้งบ่ทันได้ตกแห้งเนาะครับ เราก็อยู่ในร่มอยู่ อากาศเย็นดีครับ ช่วงเช้าๆมีฝนพร้อม ปลาน้อยเล่นเบ็ดบ่ครับ ต้องแต่งต้องแต่งอยู่ เดี๋ยวจักหน่อยสิให้น้องแพรวไปวัด น้องแพรวอยู่แล้วน้องแพรว วัดวัดคันเขียว คิดว่าอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวๆรอจักหน่อยสั่น ให้เขา
ยานแล้ว
ยันไป
ยานแล้ว
วัดเด้อ ดึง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 อยู่หั่น ปลาอีแป้งคักครับพี่น้อง หนักบ่
บ่
บ่หยุดเลยเด้ เปียกฝนแล้วบัดน้องแพรวก็ได้ อยู่บ่
ลืมใส่หมวก ฝนแห้งแล้ว
ไปเอากันครับพี่น้องเดี๋ยวน้องแพรวสิเป็นไข้
บ่ บ่อยู่เหี่ยหล่อนไปแล้ว
ลักกินเมียกันเซ้ยเว้ย
เหี่ยจนว่าหลอนเบิดแล้วจ้า ปลากำลังดูดเหยื่อ พี่ตุ้มไปนั่งเฝ้าเลยจ้า เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ <laughs>
พลาดบ่ได้ อันนี้ต้องเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้ได้
อู้อู้ เอาแล้ว อู้
เร็ว
แน่นตึบเลย
ไปนี่ไปนี่
อู้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ อู้เขาบ่โดดน้ำเลยจ้ะ ป๊าด พี่ตุ้มดึง
เอาเลยเอาเลย
อยู่บ่อยู่บ่
โอ้
อู้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แดงหน่อยแดงหน่อย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแดงหน่อยของเขาจ้ะมื้อนี้
โอ้มีของน้องแพ้ว
ป๊าด ได้บ่ได้บ่
โอเคเดี๋ยวดึงเอาละ
ได้บ่ได้บ่
ไหน
เรียบร้อยจ้า ใจเย็นใจเย็นมาแล้ว
แดงหน่อยครับพี่น้องของมองนี่เด็ดผมก็เลยได้ดึงเอา
แดงหน่อยของเฮา
สวยๆครับเช้านี้
โอ้ ใหญ่เติบอยู่จ้ะ
เห็นนะครับ เช้านี้เกือบ2 โลแล้วครับ
โอ้สวย
มันๆครับมันๆ
<laughs> มาแล้วจ้าเริ่มมาแล้วแดงหน่อยของเฮา เปิดปลายเบ็ด
ค่าหมองนี่ผมก็เลยปั่นต่อไปบ่ได้เลยได้ดึงเอาเมื่อกี้นะ
คล้อง โอ้ยดีนะเขามาฮอดแล้วเนาะ ดีนะที่เขามาฮอดแล้วปลายเบ็ดแบบ สายเอ็นพันกันมุนเบิด
มันๆครับ
แดดออกแล้วเนาะจ้า ปลาเป็นตากินเบ็ดดีอยู่ช่วงเช้าๆลุ้นไปนำกันจ้า พ่อออกมาเฮ็ดเถิบให้จ้าจะเสร็จแล้ว
ไปกินกันแล้ว ตามล็อก ป่ามันแดดแดดบดบดฝนตกมันกินถึง ก็เข้าไปเข้าไป
ไปเพียง
ไข่แป้งตัวใหญ่เสร็จจะเข้าดึงแห้ง
โอ้
โอ้ไปนี่ด้วยนี่
ปลาใหญ่
มันไปเพียง
โอ้
ค่อยค่อย อย่าลดอย่าลด
โอ้
อย่าลดเลยเนี่ย
มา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 ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมา ค่อยๆมา
อยู่ โอ้ยัง
โอ้ โหทางพี่พ่อทางพี่
อยู่แล้วก็คืออยู่
พ่อทางพี่
ของเลย
ของอยู่พ่อ
โอ้
ไปยังติดอยู่รู้แล้ว
โอ้ เอามาพี่พี่เอามาทางพี่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอามาทางพี่ให้พ่อเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาวันนี้
โอ้
เอาขึ้นไป
เดี๋ยว
ดึงตาขึ้นไป
ว่าเป็นปลาหน่อยพี่น้อง
ปาด
กันไม่ง่ายนะสิเพราะมันป่าน้อย
โอ้ตัวบักใหญ่เลยจ้า
ใส่นี่ซ้ำตัวที่ลดไปข้าวที่เหลียวเลย
<laughs>
2 โล
โอ้
เกือบ3 โลไปแล้วนี่
2 โลอัพ
ใหญ่คัก
วัดขึ้นว่าแม่นโมยูเนาะครับ
ป่าน้อยจังไหนเห็นเสียงง่ายป่าใหญ่อย่างเดียว
<laughs> พี่ตุ่มปลาหน่อยว่าซั่น
วัดขึ้นเป็นวิววิวเนาะบ่หนักเนาะมันเขากินย้อนเนาะ
<laughs> อืม
เดี๋ยว
เล็กว่าล่ะ
นี่ครับบ่เบ็ดบ่ทันได้ทะลุอยู่แต่ว่ากว่ามองแน่น
โอ้
อันนี้ว่าใส่น้องแวว
นี่ละ
ยังใส่อยู่เป็นแต่อยู่เนาะ
มันใหญ่กว่ากันบ่เจ้า
ตัวน้อยกว่ากันพ่อ
โอ้ตัวนั้น2 โล
เออ
ตัวนั้น 2โล
ตัวนี้สาม
อันนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้ ตัวนี้
สาม
อู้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  อู้
นี่
พอด
เป็นไง
ปลาใหญ่จ้า อู้คันเบ็ด
กินไว้ตอนไหนเลยของเต้าลุงเมื่อกี้
อู้หัวตะตีลงไปเนาะ ค่อยๆมาค่อยๆมา ปอด
นี่ครับนี่
อู้ ยังบ่ขึ้นผิวน้ำเนาะ
ลอกน้อยครับลอกน้อย
โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มามามาค่อยๆมา ค่อยๆมาเด้อลูกเอ้ยค่อยๆมาเด้อ <coughs> อู้ เดี๋ยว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  ได้ปะได้ปะ
ถือเบ็ดไว้ให้ เบ็ดไว้ถือเบ็ดไว้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นะครับพี่น้อง มันครับ ผมเพิ่งตีลงไปเมื่อกี้นะครับ
โอ้
ใส่เดียวกันเลย
เย่คักจ้ะเพิ่งตีลงไปได้บ่กี่นาทีเนาะ
<laughs> กำลังสิเปลี่ยนคันนี้เข้าไปนะครับ
อู้ปลากินไวคัก กำลังเปลี่ยนเหยื่อจ้ะ
ลุ้นนำกันต่อครับ ปลากำลังเข้านะครับ คันปลาโนนจันทน์นี่คันปลาเข้าเขาจะเข้ามาเป็นฝูงเลยนะครับ ลุ้นนำกันยาวๆครับมื้อนี้ แนวใส่ปลาอันน้อยโพดเนาะครับ น้องแพรวก็เลยเข้าบ้านไปเอาแนวใส่ปลาครับ มีอะไรครับ
อู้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  อู้ อยู่บ่
แกงบ่
<laughs> กำลังนั่งเว้ากันเล่น <laughs>
แห้งเลย
กินแห้งจนแบบตกใจเลย โอ้ใส่สวย
แป้งครับ มาเรื่อยๆนะครับ
มาเลยจ้า
กินแห้งผมมันปลาไงเมื่อกี้
<laughs>
ข้าปั้นเบ็ดปั้นตะกร้ออยู่
ช่วงนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าๆจ้า ฟ้าเริ่มแจ้งออกแล้วเนาะ ฝนก็บ่ตกห่ำละ <laughs> ลุ้นเบ็ดไปนำกันยาวๆจ้า เอาแล้วอู้ อู้ ค่อยๆมาลูกค่อยๆมาเด้อ อู้ ค่อยๆมาค่อยๆมาอู้ปลาแล่นอย่างคักเลยจ้ะ ค่อยๆมาค่อยๆลูกค่อยๆ มามามา มามามา แล่นเข้าไปทางพุ่นแล้วจ้ะ อู้
มาแล้วครับพี่น้อง
อู้ไปลงไปเอาก่อน
เบ็ดให้เบ็ดให้บ่มาจับเบ็ดมาจับเบ็ดจะดึงจะดึง พี่น้อง เดี๋ยวนะ
ระวังระวังเบ็ด
ตัวนี้ใหญ่คักครับ ใหญ่กว่าหมูเลย
ระวังเบ็ดก่อน
เราบ่จับเบ็ดให้อ้ายสิดึงมาดึง
บ่รู้สิเฮ็ดอันใดก่อนพี่น้องเอ้ยตกใจ ปลาตัวบักใหญ่ป๊อด
ตัวนี้ใหญ่คักพี่น้อง4 โลกว่า
โอ้กินแบบ กินนิ่มๆเนาะ
4 โลกว่า
โอ้ดีเด้อนี่
ว่าขั้นนี้เขาสอดจะโดนแล้ว หมากับเฮาพวกหมา
หมาเห็น หมาเห็นหมาก็เลยเห่า
นะครับพี่น้อง
ตัวใหญ่หลาย
4 โลกว่าครับตัวนี้
ป๊อด
นะครับ
โอ้
ที่สำคัญหม่องนี้นะครับ หม่องที่ว่ากิบก่อนสิติดตะกร้อนี่เนาะครับสมมุติว่าคันแม่นมีปลาใหญ่กินเนี่ยผมจะเปลี่ยนอยู่ประจำนะครับเพราะว่าเซฟตรงนี้ไว้ให้ปลอดภัยที่สุด คันแม่นตัวนี้บ่ดี ก็หลุดไปทั้งตะกร้อเลยครับ ถ้าเรามั่นใจตะกร้อเราแล้วก็ต้องให้มั่นใจหม้องนี้นำนะครับเพราะว่า
จ้ะ
ส่วนมากเขาสิขาดหม้องนี้เราต้องมัดใหม่ตลอดเลย
โอเคค่ะ ฝนแฮงแล้วจ้ะ
บ่แห้ง <laughs> มา
โอ้ สุดท้ายก็ตกห้ำเฮาอีหลี มาอ้อมข้างอ้อมแอวมืดไปเบิดเลย
เห็นกันต่อครับ
บ่เป็นหยังจ้าเฮามีฮ่มอยู่ ลุ้นนำกันต่อเนาะ หม้องเซาฮ่มพี่ตุ้มจ้า
มีรถเปลี่ยนแล้วเขียนหน้าหน่อยห้อง
ขยับเขยื้อนกันไปนิดๆหน่อยๆ หลบฝนเนาะ โอ้โห เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ย โอ้ย ตาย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  อยู่บ่ อยู่บ่ ป๊าด กินตอนฝนตก โอ้ โอ้ งานนี้มีหัวสักหัวขวมจ้า
นี่ปลา
ค่อยมา ค่อยมาเด้อลูกเด้อ ค่อยมาเด้อ มามามา มามามา โอ้ ตัวน้อยๆแฮงหลายเว้ย โอ
ไปจูด้กินแห้งครับพี่น้อง
ปลาอีจูด
ลุยฝนไปน้ำกัน
ปลาอีจูด ปลาอีโจกนะจ้า เกาะท้องเกาะปากเลย
ประมาณครับ
โอ้ ลุยฝนไปนำกันจ้า
<laughs> ปลานี่กินแห้งเนาะครับเล่นจากตัวน้อยกับกดแห้งเนาะ
เบ็ดเกียบหัวซัก <laughs> มันมานช่วงฝนตกจ้า เปียกเบิดเลย โอ้ ตกแฮงคักจ้า เริ่มบ่มีหม่องอยู่แล้ว <laughs> กระต๊อบน้อยเฮาก็ฝนสาดจ้า เริ่มเปียกไปเบิดแล้ว ฝนเซาตกแล้ว แดดก็ออกจ้าเลยจ้า ลุ้นไปนำกันอีกชั่วโมงหนึ่งเนาะ อู้
แกงพี่น้อง
ปลาอีแป้งวัดแบบ
กระดิ่งเฮาอยู่ไสล่ะ
ฝุ่นโป่งไปทางหลังฝุ่น <laughs> วัดแฮงวันปลาใหญ่
มาแล้วครับ
อีแป้งใส่สวยๆ
อะไรเด็ดนะครับ โอ้ทางไหนเนาะมันกระดิ่งเฮาเนาะ
วัดแฮงโพดกระดิ่งโป่ง <laughs> ไปทางหลัง
โอ้ซื้อ ยังมีซื้อในเพียง
เอาคืนนะพี่ เอาคืนนะพี่ เอาแล้ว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 
นี่
เอาแล้วอู้
นี่พี่น้อง
ป๊อด อู้ ปลายเบ็ด มาแล้ว
หมอน้อยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วค่อยๆเด้อลูกค่อยๆเด้อ ค่อยมาค่อยมา
ยาของ
ค่อยมาค่อยมาอย่าของอย่าคาเด้อ มามามา แลน
จับจับ พี่เป้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไป
โอ
ยืนพี่น้อง้
ยปากอันเบิด
นี่ปลาเอียงนะ
ปลาอิหยังอ่ะ
บ่รู้คือกัน
บ่แม่นปลานวลจันทร์บ่
พี่น้อง
ปลาอิหยังบ่นี่
อันนี้ ปลายี่สกบ่
ผู้ใดฮู้ก็เม้นมาแหน่เด้อจ้า
เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ
โอ้พะนึกว่าปลานวลจันทร์บ่แม่นตัวนี้
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นนวลจันทร์ครับปากนวลจันทร์บ่เป็นจั่งซี้เนาะ
ปลาหยังน้อนี่
ใส่งามอยู่ครับ เกือบโล โอ้ ขอศพลางอย่างแน่นเด้ แดงน้อยเฮาทำงานหนักเลยมื้อนี้
<laughs>
อยู่จังเนิบเลยครับปวดยากเลย
บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะแดงน้อย
เขาเพิ่งตีลงไปว่างั้นเนาะปลาอีแปงกิน
จ้า โอ้ออกยากเกาะแน่นแฮง ได้บ่
ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง
<laughs> เอาออกบ่ได้
ออกเดี๋ยวผมปลดเบ็ดก่อนนะครับ
เอาออก เอา
ปลาเอียงบ่นี่
ยกให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนให้พี่ให้น้องได้เห็นว่าปลาอิหยัง ผู้ใดฮู้ก็เม้นเข้ามาเด้อจ้า
นี่ครับ
ปลาอิหยังบ่นี่
ผมว่าบ่แม่นนวลจันทร์เนาะปลาเขาเป็นจังซี่เนาะ
โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดเบ็ดก่อนจ้า
ครับ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงกว่าๆ แล้วเนาะครับ ได้เวลาพอสมควรแล้วล่ะ มื้อนี้เฮาก็ถือว่าเละเทะพอสมควร <laughs> เทิงม่วนเทิงมันนะครับพี่น้อง กะถือว่านัดล้างตาครับ <laughs> เนาะน้องแพรว <laughs> นัดล้างตาคราวที่แล้วเฮาวัดวืด
ล้างคักล้างแน่
<laughs> เทิงหลุดไปเนาะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานคักครับ เฮาก็ได้ปลามาหลายๆ ตัวเนาะครับ เดี๋ยวเฮาจั่งไปเบิ่งปลานำกันอยู่บ้านก็ได้เนาะครับ อยู่นี่ก็คือสิน้องแพรวลงไปเอาบ่ได้ <laughs> คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอด ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะครับ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปลารวมทั้งหมดเท่านะครับ อันนี้ถามพ่อว่า พ่อว่าปลายี่สกเนาะครับ ซุมนี้จะเป็นนวลจันทร์นะครับ แล้วก็ปลาอีจูดครับ มื้อนี้เฮาได้หลายรูปแบบเนาะ แล้วก็ปลาอีแป้ง ปลาอีแป้งสามตัวนะครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ